วันนี้อลิสจะพาเพื่อนๆทำอะไรคะ
วาด Sticker Line ค่ะ
โอเค
เพื่อนๆในนี้เป็นภาพที่อลินวาดเสร็จแล้วนะคะ
สวยงามมากเลย
อืมสวย สวัสดีค่ะหนูชื่ออลินค่ะตอนนี้อยู่ในช่องคุณยายงามหลาน สี่ค่ะ
วันนี้อลิสจะพาเพื่อนๆทำอะไรคะ
วาด Sticker Line ค่ะ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มวาดกันเลยดีกว่า อลิสวันนี้อลิสจะใช้อะไรในการวาดรูปคะ
วาด Wacom ค่ะ
โอเค อย่างแรกเลย ไปสอนเพื่อนๆวาดรูปดีกว่าค่ะ นี่จะวาดรูปอย่างแรกต้องทำอะไรเอ่ย
ต้องขีดเส้น
โอเค ทำการขีดเส้นเลย
ค่ะ
ตอนนี้อลิสกำลังวาดอะไรอยู่คะ
ผมปวนมาวาดผมแค่
โอเค
น้องนี้วาดผมเสร็จแล้ว
อืม สวยงามมากเลย
กดอะไรขึ้น ต้องขีดตรงเนี้ย
มีขีดด้วยใช่ไหม
มีขีดด้วย จะเข้าไป ตอนนี้หนูก็จะไปวาดตรงแขน
ตรงแขนต่อ โอเค วาดแขนต่อเลยค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นไง
อืมสวย
สวยงาม ต่อไปอลิสจะวาดอะไรต่อคะ วาดลูกกระตาเหรอ
ลูกกระตา
ลูกกระตา
โอเค
โอเคเรียบร้อย อย่าลืมระบายขาวยูนิคอร์นด้วยนะ
ขอระบายแล้ว
ขาวระบายดีไหม
ระบายตรงนี้ ระบายแล้ว
ระบายแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเค
ต้อง
เหลืออะไรอีกไหม
ตรงเท้าเขาลืมระบายเท้า
จะระบายเท้ายูนิคอร์นด้วย
จุบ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  จุบสี่
โอ้
เดี๋ยวกิ๊บ
สวยไหมสวยหรือยัง
สวย
สวยแล้วโอเค
สวย แล้ว
ได้แล้วภาพหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวอลิสพาเพื่อนๆวาดรูปที่เหลือต่อเลยค่ะ
Two hours later.
ครับ ไม่เห็นนะ อันนี้สวยแล้ว ต่อไปเราจะมาระบายสี
โอเค ระบายสีเลย
คนต้นไม้ก็มา
<laughs> เอาต้นไม้โชว์เพื่อนๆเหรอ
ใช่ อ๋อ คุณต้นไม้
ต้นไม้
งานนี้น้องอยู่นี้ น้องอยู่นี้ โอเค ต่อไปเราระบายสีกันชุบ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 ทำไมสีสีเหมือนเอลมอนอะ
เป็นผมน้องแอลมอนไปแล้ว
ไอ้นี่คนละคนแล้วนะคะ
<laughs> อลิสเวอร์ชันสองเหรอ
ใช่ เดี๋ยวพักใส่ตาก่อน เล่นกับต้นไม้ก่อน ทำไมต้องมองเขียวๆอ่ะ
สีเขียวมันทำให้สีที่แบบ เอ่อทำให้เราสบายตายิ่งขึ้น เวลาใครจ้องคนนานๆเนี่ย ให้หาต้นไม้เนี่ยไว้ข้างๆด้วย
ปลอมก็ได้นะ ของปลอมก็ได้นะ
ใช่ แต่ขอเป็นสีเขียว เพราะว่าสีเขียวเนี่ยมันทำให้แบบตาเราอะรู้สึกสบายมากยิ่งขึ้น
มองอันนี้ก็ได้นะ
มองต้นไม้จะดีกว่า
มองปากกาก็ได้นะ โอเคอันนี้ดีกว่า
หนูระบายก่อนลูกใบหมดแล้ว
โอเค โอ้ย น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
Two thousand years later.
เพื่อนๆนี่เป็นภาพที่อลิสวาดเสร็จแล้วนะคะ
สวยงามมากเลย
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากวาดเหมือนอลิสไปหาซื้อได้ที่ลิงก์ที่ description ได้นะคะ
สำหรับวันนี้
ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย